โอ้ย รกอีกแล้วเนี่ย ดูกระดงกระดาษเต็มไปหมดเลยอัครเดชนะอัครเดชนี่ต้องให้บ่นทุกทีเลยพอไม่บ่นก็ทำบ้านรกเลอะเทอะแบบนี้ดูสิมันน่าหงุดหงิดจริงๆโอ๊ยสวัสดีคุณผู้ชมอากาศบ้านเราค่ะขออภัยที่ต้องบ่นแต่เช้าค่ะนี่ฝีมืออัครเดชทั้งนั้นเลยทำบ้านรกมันเลยรู้สึกหงุดหงิดแบบนี้คนที่ทำงานบ้านน่าจะเข้าใจหัวอกกันดีใช่ไหมคะคุณผู้ชมคะว่าแต่คำว่าหงุดหงิดในภาษาใต้เนี่ยเขาพูดว่ายังไงอะคะเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนจ้า ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าโดยมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ภาคกลางมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันภาคตะวันออกมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่และลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1เมตรภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอให้ประชาชนทางประเทศไทยตอนบนเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 1-4 มีนาคมโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงกับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรากันแล้วนะคะคำว่าหงุดหงิดในภาษาใต้เนี่ยเขาพูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับเจ้าของภาษาใต้นะคะคุณแม็กไตรนุ่มแก้ว
สำหรับคำว่าหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีนะครับภาษาใต้ก็มีใช้อยู่หลายคำด้วยกันแต่คำที่ใช้อยู่หลักๆนะฮะและก็มักจะได้ยินบ่อยครั้งก็คือคำว่าย่องแง้งหรือไม่ก็ซองแซงนะครับตัวอย่างเช่นเมื่อคืนเนี่ยน้องจูนเนี่ยเขาชวนทะเลาะทั้งคืนเลยมาตื่นเช้ามาทำงานก็รู้สึกว่า ย่องแง้งซองแซงอารมณ์ไม่ค่อยดีนะครับก็คือว่าเขาชวนทะเลาะประจำนะพอตื่นเช้ามาโอ้โหอารมณ์มันก็รู้สึกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีนะฮะก็หยองแหยงซ่องแซง
ขอบคุณคุณแม็กไตรค่ะได้เรียนรู้ภาษาใต้เพิ่มอีกหนึ่งคำแล้วนะคะคุณผู้ชมคะไม่อยากหงุดหงิดต้องทำจิตสงบไม่อยากนอนสลบอย่ามีหญิงอื่นสนิทอ๋อทิ้งท้ายด้วยการเตือนสติหนุ่มๆนะคะพอดีช่วงหลังๆมันมีข่าวอะไรทำนองนี้เยอะนะคะ <laughs> หมดเวลาของอากาศบ้านเราแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนบ๊ายบายค่ะ